That boy Brown on my kid.
กูเกิดมาจากโอแล้วกูโตมาเป็นทาว่ามึงนั้นไม่ได้ทำแต่มึงเสือกมาว่ากูแปลกเป็นใครแล้วพวกกูย้ำแล้วกูทำกันเป็นทาพวกกูนั้นไม่ได้แปลกมีควยพวกกูแจกดีใจพวกกูแหวกแฟนมึงเธอบอกไม่รู้ให้เธอให้คิวมันใกล้จะแตกผมบอกยังไงก็ได้คนยังไงมันใกล้จะแหกดิฟิลแล้วพวกกูแปลกไปทะเลแต่พวกกูแหวก yeah. I wanna roll roll bitch come and go go bitch. I'm a fucking her said she love love bitch. She wanna serve serve bitch gonna hurt her shit. Pussy like a shirt wanna burn burn bitch you wanna burn. หยิบบ้องกูกำลังเติม I want to go side กูออกไปกูจะไปเติมพวกมึงไม่ต้องมายุ่งกูจะมุ่งออกไปเติมอยู่บ้านกูกำลังก้มตัวกูเลยพุ่งออกไปเติม yeah ว่ากูจะพุ่งออกไปเติมไม่ต้องมายุ่งกูจะเติมตอนนี้กูกำลังย้ำในทุกๆวันดูพันเดิมๆมึงจะกุ้มกันทำไมตัวกูจุดไฟและกำลังเติมจังหวะมึงกุ้มและมึงทำใจเวลาหมุนไปมึงกำลังเดิน yeah กูเกิดมาจากโอแล้วกูโตมาเป็นทางว่ามึงนั้นไม่ได้ทำแต่มึงเสือกมาว่ากูแปลกเป็นใครแล้วพวกกูย้ำแล้วกูทำกันเป็นทางพวกกูนั้นไม่ได้แปลกมีควยพวกกูแจกดีใจพวกกูแหวกแฟนมึงเธอบอกไม่รู้ให้เธอให้คิวมันใกล้จะแตกผมบอกยังไงก็ได้คนยังไงมันใกล้จะแหกดิฟิลแล้วพวกกูแปลกไปทะเลแต่พวกกูแหวก yeah ทะเลแต่พวกกูแหวกนี่จะ she running go and told my boy we chasing cash พวกกู chasing cash มึงยัง chasing cap. What did you want it done? What did you want it cap? มึงเป็นกระเบิดที่แหกมึงไม่รู้คนที่แปลกไอ้เวยอันตรายมึงอาจจะตายแต่ไม่มีแดกมึงก็วนก็ไว้จนจะตายก็ไม่มีแดกอยู่ในประเทศที่แปลกมึงเป็นที่อะไรไม่สนแต่กูไม่ทนทุกคนที่แดกกูเลยจะทำแต่ละไม่ฟังคำคนทุกลมที่แหกเอาคำมาวางแต่แป๊บกูทำติดกันเป็นวันที่แปดตอนนี้พวกกูนั้นแทบและกูจะ rap running cash เริ่มต้นในวันใหม่และในทุกๆวันคือวันที่แปด yeah กูเกิดมาจากโอแล้วกูโตมาเป็นทางว่ามึงนั้นไม่ได้ทำแต่มึงเสือกมาว่ากูแปลกเป็นใครแล้วพวกกูย้ำแล้วกูทำกันเป็นทางพวกกูนั้นไม่ได้แปลกมีควยพวกกูแจกดีใจพวกกูแหวกแฟนมึงเธอบอกไม่รู้ให้เธอให้คิวมันใกล้จะแตกผมบอกยังไงก็ได้คนยังไงมันใกล้จะแหกดิฟิลแล้วพวกกูแปลกไปทะเลแต่พวกกูแหวก yeah.